จ้ามามื้อนี้มารีวิวเสียบตับจังใด ให้ดูใหญ่ แล้วก็ดูแบบ น่าซื้อ นี่ การเสียบตับ อันนี้ไม้ละสิบบาทนะ เราต้องเอาหัวใจไว้เทิงๆเวลาย่างมันจะบ่หลุยออก เนี่ยเห็นบ่มันก็สิเบิ่งคือใหญ่ เนี่ย อันนี้ไม่ไม่เบอร์แปด ไม้เบอร์แปดนะเวลาเสียบเรามันสิเป็นจังซี่เนาะ ของเจสิบ่ตัด เขาก็เสียบอัน เห็นบ่เนี่ย มาจังซี่ แล้วก็ เอาหัวใจ เอาไว้เทิงๆนะ มันก็จะดูเหมือน ใหญ่ สิบบาท ร้านเจ๊ขายสิบบาทร้านอื่นขายเท่าใดก็แล้วแต่ เนาะ แล้วแต่เราจะขายแต่ว่าทุกอย่างมันขายแต่กำไรเบิดแล้วแล้วแต่ว่ามันสิได้หน่อยได้หลายนี่เป็นบ่ สิบบาทสิบบาทจ้ะร้านเจ๊อยู่อัน ออนไอ้ข้างๆออนนุชสี่สิบเอ็ดออนนุชสี่หนึ่งข้างๆออนนุชสี่หนึ่ง รีวิว การเสียบตับ เสียบตับยังไงให้ดูแบบใหญ่น่าซื้อ ไม้ใหญ่น่าซื้อนะ เวลามันย่อนย่านจังสี่เท่ากับ ยืดออกมากับหมุนจังสี่ มันบอกเบิ่งขึ้นใหญ่แห้ง สิบบาท อืม ไม้ละสิบบาท เสียบเข้าไป บ่ต้องตัดก็ได้บ่ต้องตัดก็ มันก็สิ เสียบง่าย เอาหัวใจมาใส่ ทั้งเทิง เราก็ยืดเอาเห็นบ่ ไป